สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ก็มาอยู่กับแม่ของพี่นะคะชวนแม่มาเล่นดีกว่านะฮะเกมปิดตาทายสกุชชี่ที่น้องขอมานะฮะเอาเป็นว่าเพราะเนื่องจากว่าพี่เป็นมือใหม่เนาะก็เลยแบบเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับว่าปิดตาทายสกุชชี่พี่จะทายถูกทั้งหมดกี่ชิ้นนะฮะโอเคแล้ววันนี้ผ้าปิดตาของเราก็คือทะเดน <laughs> มันหายใจไม่ออก ถอดแว่นเลยก็ได้นะแป๊บนึงโอเคอย่างนี้เนาะตามนี้โอเคพร้อมแม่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 เลือกมาเลยอะไรก็ได้ อ๋ออันนี้ดูเลยของโปรดอันนี้เป็นลูกพีชไอบลูมใช่ไหมใช่เนาะเป็นลูกพีชเนาะอ่าโอเค yes <laughs> จิ๊บจิ๊บน้องจิ๊บจิ๊บเรื่องพวกนี้ ชำนาญการมากเลย อะไรอ่ะมันเป็นหลุมเป็นบ่ออ๋ออ๋อ วอฟเฟิลคิตตี้ปะวอฟเฟิลคิตตี้ป่ะแม่
ใช่
ไอเนี่ยมันเรียกว่าอะไรนะลืมอ่ะ มันเรียกว่าคาปิคาปันอะไรนี่แหละ ก็เพิ่งเล่นไงแล้วพี่ก็เรียกไม่ค่อยถูกอ่ะ เออ เอาเป็นขนมปังหน้าแมวแล้วกันเนาะแม่เนาะใช่เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคโอเค
เอ๊ะ
แค่นี้จิ๊บจิ๊บน้องสบายมากชำนาญมากเลยพูดเลยเนี่ยทุกวันนี้
ไป
ตกใจเลย อ๋อนี่สบายสบายนี่เป็นไอติมโคนยักษ์จัมโบ้โคนของคีบุอ่าแน่นอนมั่นใจบีบปุ๊บรู้เลยใช่ไหมแม่ไอติมเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เย่
ชิ้นต่อไป
อะไรอ่ะ เอ้ยแต่เราไม่มีสกุชชี่งูทำไมจับเหมือนงูวะมีเขาด้วย อ๋ออ๋อ อะไรนะแยมโลแยมโลแยมโลของเลยเลยใช่ไหมแยมโล แม่แยมโลสตรอเบอรี่ปะ
ใช่แล้วค่ะ อ้าว ชิ้นต่อไป
อ๋อนี่ดมกลิ่นรู้เลย Gold Bar ของไอบูมทองคำแท่งอืมเทพถูกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเป็นทองแท่งนะแม่เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
รู้สึกว่าเป็นเกมที่ง่ายมากน้อง
อ้าว ต่อไป
อะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมมันสาบมาก่อน
เดี๋ยวนะที่เดิน
ได้กลิ่น กลิ่นนี้มีอันเดียวคือยูนิคอร์น่าของน้องเฟย์ทอยบ็อกช็อป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเป็นยูนิคอร์นนะแม่เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เออกินขาไก่ลอยมาขาไก่อีลิกชัวร์ๆกลิ่นก็เลยแบบจำได้เลยแล้วก็อันใหญ่มากขาไก่เนาะแม่เนาะ
ถูกต้อง
เย้ อันเล็กมาก
ต่อไป ต่อไป
อ่าเล็กเมนเดียวอะไรนะเดี๋ยวก่อนเขาเรียกว่าอะไรวะ น้องๆบอกมันเป็นแบบ อืมอะไรเป็นเป็นมันจูมันไม่ใช่มันจูเป็น เป็นมินิซาลาเปาของคีบุอ่ะเป็นซาลาเปาเล็กๆไหมเนาะซาลาเปาน้อยไหมเนาะ ซาลาเปาน้อยของคีบุเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เยะ จิ๊บจิ๊บทำไมมีแต่ของง่ายๆ อ๋อได้ได้ได้มาใหม่ นี่เค้กบุเอ้ยเอ้ยไม่ใช่เค้กคีบุ เค้กคีบุเออเค้กยักษ์จัมโบ้คีบุโอเค ใช่ไหมแม่เค้กยักษ์เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เฮ้ยกลิ่นอ๋อนั่นไงกระต่ายกระต่ายน้อยอะไรวะสโนวี่สีแดงเพราะว่าพี่มีสีเดียวใช่ไหมกระต่ายสโนวี่แม่กระต่ายเนาะ
ใช่แล้วค่ะอืม
Yes so ใช่เออโอเคครับสำหรับ challenge วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับกับการปิดตาทายสกุชชี่เนาะก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันยากจะง่ายไหมก็กึ่งๆเนาะเนาะมันก็แบบโอเคสนุกมากๆเลยก็ขอบคุณหญิงแม่ด้วยนะคะที่มาร่วม คลิปในวันนี้ทำไปบ่นไปมากๆเลย <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปจับรางวัลประกาศผลไอบูมกันต่อเลยนะครับไปกันเลยสวัสดีครับน้องทุกคนสวัสดีนะครับวันนี้พี่ก็จะมาทำการนะครับประกาศผลรางวัลนะครับทองคำแท่งไอบูมนะครับที่น้องๆหลายคนอยากจะได้มากๆนะครับโดยวันนี้ก็มีประกาศผลทั้งหมดห้ารางวัลนะครับโดยรางวัลเฟสกุชชี่สองรางวัลแล้วก็รางวัลหมอลิลคุมะนะครับพี่จะทำการจับฉลากนะครับโดยการใช้เว็บไซต์ที่ใช้สุ่มคอมเมนต์ YouTube นะครับแล้วก็ส่วนรางวัลตุ๊กตา Hello Kitty แล้วก็ทองคำแท่งไอบูมรางวัลใหญ่นะครับจะทำการเลือกคอมเมนต์ที่พี่ชอบนะครับผมเพื่อให้ได้รับรางวัลสองชิ้นนี้นะครับตุ๊กตา Hello Kitty นั้นพี่จะเลือกคอมเมนต์ที่ถูกใจทั้งหมดหนึ่งคอมเมนต์นะครับแล้วก็รับรางวัล Hello Kitty ไปเลยครับหนึ่งรางวัลแล้วก็ส่วนรางวัลทองคำแท่งไอบูมนะครับพี่ก็จะทำการเลือกคอมเมนต์ที่พี่ถูกใจมากๆมาทั้งหมดสองคอมเมนต์นะครับแล้วก็มาทำการจับฉลากกันนะครับระหว่างสองคนนี้ว่าใครจะรับทองคำแท่งไอบูมนะครับ เอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มจับฉลากหาผู้โชคดีในแคมเปญแรกกันเลยดีกว่าครับเอาละครับตอนนี้เราเริ่มทำการสุ่มนะครับผู้โชคดีที่รับรางวัลเซตสกุชชี่สีชมพูเซตสกุชชี่ขนมปังแล้วก็หมอนลีลาคุมะนะครับรางวัลแรกนะครับเซตสกุชชี่สีชมพูได้แก่ น้องปิยมาศธนาชัยนะครับผมยินดีด้วยนะครับน้องได้รับรางวัลเซตสกุชชี่สีชมพูนะครับต่อไปรางวัลที่สองสกุชชี่ขนมปังครับได้แก่น้อง น้องแบดฟันนะครับยินดีด้วยนะครับผมเย่เอาละครับต่อไปก็เป็นรางวัลหมอลีลาคุมานะครับใครจะได้ไปกันเอ่ยเรามาลุ้นกันดีกว่าครับ แล้วได้แก่ น้องอาเย่นะครับเย่ดีใจด้วยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาจับรางวัลคนที่คอมเมนต์โดนใจพี่ได้รับรางวัลคิตตี้หนึ่งตัวนะครับดูกันว่าใครจะได้นะครับได้แก่ น้องคนนี้เลยครับน้องออมมี่คาวาอี้นะครับเย่ดีใจด้วยนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นรายชื่อของน้องที่มีสิทธิ์ลุ้นรับไอบลูมนะครับที่มีคอมเมนต์ถูกใจพี่นะครับเราไปดูกันดีกว่าว่าใครจะได้นะครับน้องคนแรกได้แก่น้อง คนนี้เลยนะครับดีใจด้วยนะฮะแล้วคนที่สองก็ น้องคนนี้นะครับเย้เอาละครับผมและนี่ก็คือสองคอมเมนต์ที่โดนใจพี่ที่สุดนะครับตอนนี้ก็ให้แม่ของพี่เป็นคนจับรางวัลให้นะครับโดยชื่อน้องสองคนอยู่ในนี้แล้วนะครับเดี๋ยวให้คุณแม่จับกันดีกว่านะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับทองคำแท่งไอบลูมไปโหยพี่โคตรตื่นเต้นเลยอ่ะใครได้ไปก็ขอให้รักษามันอย่างดีนะครับตามนี้เนาะโอเคเดี๋ยวให้แม่พี่จับฉลากเลยดีกว่าไปแม่จับเลยลุ้นอะลุ้นอะ ตอนนี้พี่ไม่เห็นนะว่าใครได้ ลุ้นแทนอะโอเคฮะนับพร้อมกันนะว่าน้องคนไหนจะได้ไปแล้วขอให้โชคดีนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะฮะเริ่มนะฮะ ห้าสี่สามสอง โอ้ กลับด้านนะ น้องปาริสตาวิมลทัพนะครับได้รางวัลทองคำไอทองคำแท่งไอบลูมจากพี่ไปนะครับเย้ ดีใจด้วยนะครับผมยังไงก็ใครที่ไม่ได้รางวัลไหนไปนะก็อย่ามาม่าเนาะเพราะว่าคนมาเล่นเยอะจริงๆน้องมันมีเกือบ สามพัน คอมเมนต์เลยนะครับพี่ก็พยายามอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะฮะขอบคุณน้องทุกคนนะครับที่ร่วมกิจกรรมกันอย่างดีนะฮะเดี๋ยวพี่ได้จัดกิจกรรมใหม่ก็ตอนที่ประมาณ สองหมื่น ซับแล้วกันเนาะใครสนใจยังไงก็กดติดตามได้เลยรับรองว่ารางวัลใหญ่แน่นอนนะฮะโอเคครับยังไงก็ขอฝากช่อง StampBrand ไว้ในใจของน้องทุกคนด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในเทปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย